ดิฉันนางสาววิภการคุณวัชรกิจ วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ขอ
ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายณัฐภัทร สุวรรณพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
สรณังคาชามิธัมมังสรณังคา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัส สะภะคะวะเตปัญจวินโยจตุสิกิโตสุตมังมาตาปิตุปาทานัง ทิสานิกตวานะสัพพะธัมมมังคลมุตตมันติยังกินจิเวนะ สมโมนะเวจติ ธัมมิธัมเมระหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมา อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิต นาสตุมาเตภวัต เตภวัต สุขี ที